กุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งนะครับ หลายคลิปพาไปดูในส่วนของตัวรถที่เป็นรถเดิมๆมาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูชุดแต่งกันบ้างนะครับ ว่าตัวนี้แต่งเป็นแบบไหนคือสไตล์การแต่งคันนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าวัยรุ่นล้อโตประมาณนั้นนะครับผมก็เน้นในเรื่องของตัวทรงรถที่ดูสูงขึ้น แล้วก็เป็นออฟโรดมากขึ้นนะครับเน้นล้อที่ขนาดใหญ่นะครับดูอย่างการแต่งจากภายนอกเวลาเรามองเนี่ยการแต่งก็ถือว่าค่อนข้างสมส่วนแล้วมีความสมดุลมากเลยนะครับเพราะว่าตัวล้อกับตัวชุดที่เรายกขึ้นค่อนข้าง match กันนะครับแล้วก็ตัวคิ้วล้อด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรที่แต่งไปบ้างเดี๋ยวเริ่มอธิบายแบบทีละจุดเลยละกันนะครับผมเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับก็จะเป็นจุดเด่นสุดของรถนะครับเริ่มด้านหน้ามีอะไรที่แต่งไปบ้างนี่ครับผมคือกระจังนะครับก่อนหน้านี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นโลโก้เนาะจะไม่ใช่กระจังตัวคำว่า FORD นะครับผมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนตัวกระจังตัวที่เป็นโลโก้เดิมออกนะครับแล้วใส่คำว่า FORD เข้าไปแทนนะครับอักษรที่อยู่ด้านหน้านะครับคำว่า FORD เนี่ยก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถที่เป็นรถแต่งมากขึ้นนะครับสังเกตง่ายนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวอักษรนะครับตัวนี้สามารถใช้เป็นแบบ3มิติได้นะครับจะเอาเป็นสีดำตัดแดงหรือขาวล้วนหรือดำล้วนแดงล้วนอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ดีไซน์แล้วก็ความชอบของลูกค้านะครับผมอย่างตัวนี้ลูกค้าชอบแนว เป็นสีดำนะครับก็เน้นความดุดันนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับผมสำหรับตัวกระจังหน้าด้านนี้นะฮะกระจังหน้าให้ความโดดเด่นและยังมาพร้อมกับตัวไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟ3จุดนะครับนี่ก็สวยๆเลยติดตั้งมากับตัวกระจังหน้านะครับทำให้รถเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นครับ ไฟด้านหน้าเนี่ยเราก็มีการตกแต่งเพิ่มนะครับเพิ่มอะไรแต่งยังไงก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยเราแต่งให้ตัวไฟเนี่ยเวลาสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยมันสามารถวิ่งได้นะครับทำให้ตัวไฟเนี่ยมีความโดดเด่นเวลาเราเปิดไฟหรือว่าเราสตาร์ทรถครับด้านข้างก็ตัวนี้ปกติเป็นคิ้วล้อที่มาจากโรงงานแบบ3นิ้วนะครับตัวนี้แต่งใหม่นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยไม่อยากได้แล้วเพราะว่าตัว3นิ้วมันดูเล็กไปเพราะลูกค้าเปลี่ยนแม็กกับตัวยางด้วยนะครับตัวนี้ก็จะใส่เป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วนะครับซุ้มล้อตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับอันนี้เป็นหมุดหลอกนะ เป็นหมุดหลอกนะครับเวลาติดตั้งตัวที่เป็นหมุดหลอกเนี่ยมีสีเงินมีสีดำที่มันตัดกันเนี่ยทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับสำหรับตัวคิ้วล้อเนี่ยลูกค้าก็เลือกได้นะครับจะเอาเป็นสีดำเงาหรือดำด้านแต่ว่าในส่วนของตัวการออกแบบการแต่งคันนี้ลูกค้าจะแมทกับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำด้านนะครับก็คือจะเลือกแบบดำด้านทั้งคันนะครับมาด้านล่างกันนะครับตัวนี้ พระเอกสุดของรถคันนี้เลยก็คงหนีไม่พ้นเนี่ยครับวัยรุ่นล้อโตก็เป็นแม็กกับยางครับ แม็กกับยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กแต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นออฟเซ็ตแบบลบนะครับ เป็นลบขนาด 18 นะครับ ก็กำลังสวยนะครับ ถ้าดูสัมผัสหรือว่ามุมมองนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลย เป็นลบ 18 นะครับ เป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ รัดมากับตัวยางที่เป็นยางออฟโรดนะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับ ตัวหน้ากว้างตัวนี้จะอยู่ที่ 285 นะครับผม เป็นแก้มขนาด 50 นะครับ เป็นล้อขนาด 20 นิ้ว ถ้าเรามองนะครับ ก็จะเลยหรือว่าล้นซุ้มออกมานิดนึงนะครับ เวลาล้นออกมานิดหน่อยเนี่ยมันดูสวยงามขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวแม็กกับยางถ้าเกิดเวลาเราแต่งแล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันหุบเข้าไปในซุ้มเนี่ยมันจะดูไม่สวย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยเลยออกมานิดหน่อย ก็จะดูมีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็ดูลงตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวแม็กกับยางที่มีการเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวเนี้ยตัวรถเนี่ยมีการยกให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าแม็กกับยางขนาดเนี้ยมันต้องยกขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยรถก็เลยมีการยกขึ้นทำให้รถเนี่ยสูงขึ้นอีก 2 นิ้วนะครับผมทำให้ตัวการใช้งานหรือว่าการขับขี่เนี่ยสามารถลุยหรือใช้งานในเรื่องของออฟโรดได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆตัวช่องระหว่างตัวเนี้ยก็จะมีความสูงมากขึ้น ข้ามผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ที่มีความต่างระดับนะครับ ตัวนี้ลุยได้สบายนะครับผมแม็กขนาดใหญ่แล้วก็ยกขึ้นรถดูสวยขึ้นและดูลอยขึ้นนะครับ ลงตัวเลยวัยรุ่นชอบวัยรุ่นล้อโตนะครับผมก็ตัวนี้มีการแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวอันนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับผมก็ กระจังหน้าเป็นสีดำด้านอะคริลิกก็เป็นสีดำด้านนะครับ ก็จะ match กันหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวอะคริลิกจริง ๆ ลูกค้าเลือกได้นะครับ สีจะเอาสีอะไรชอบสีแดงสีดำหรือว่าสีอะไรต่างๆอะคริลิกมีให้เลือกสีนะครับ ตัวอะคริลิกนะครับก็จะติดตั้งพอดีกับตัวร่องที่ฟอร์ดทำไว้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ติดตั้งตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่องลงไปนะครับ ตามตัวอักษรแบบนี้เลย สำหรับลูกค้านะครับที่ชอบในเรื่องของตัวสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับ จริงๆเนี่ยลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ อันนี้เป็นสไตล์นะครับผมใครของมันนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เน้นในเรื่องของตัวเนี้ยอย่างลูกค้าที่ออกคันเนี้ยเขาไม่ชอบในส่วนของตัวสติกเกอร์ก็เลยไม่ติดนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเกิดลูกค้าชอบนะครับสามารถสั่งติดตั้งได้นะครับสำหรับตัวสติกเกอร์ลายสาดโคลนสติกเกอร์ลายสาดโคลนเนี่ยเราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 30 แบบ ถ้าสนใจหรือว่าชอบแนวสติกเกอร์ลายสาดโคลนด้วยก็ก่อนแต่งหรืออะไรต่างๆ เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับผมก็ดูแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวชุดแต่งของรถคันนี้สำหรับวัยรุ่นที่ชอบแนวแบบล้อโตนะครับรถดูยกสูงแล้วก็ดูสูงขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจหรือว่าอยากแต่งประมาณนี้ หรืออยากแต่งแบบไหนที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็สามารถโทรหากุ้งได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผมสามารถสอบถามได้แต่งออกมาแล้วเป็นแบบไหน หรืออยากให้ช่วยแนะนำประมาณไหนนะครับ สอบถามได้เลย ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Wildtrak ที่แต่งออกมาเป็นสไตล์ออฟโรดแบบล้อโตแบบยกสูงคันนี้นะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับโทรมาเลยนะครับ ยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ